ดูดูดิ โอ้เร็วๆดิโอ้โหช้าจัง
ระวัง
โอ้ต้นน้ำเอาช้างสวยๆเลยนะ
ต่อไปก็คือ
เออมองหน้าดิมองพ่อดิ มองพ่อหน่อย นี่มองพ่อ เอาไป ไปวางดิ ขึ้นยัง อ๋อ เอามาแล้วเจ ครับเร็วพี่ก้าขอบคุณครับพี่เขาก่อนเร็ว ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ มาแล้วช้างต้นน้ำ อ๋อ ไหนต้นน้ำพ่อถ่ายรูปหน่อยสิ หันมามองพ่อหน่อย เนอะ อ๋อ ร้านแฮมเบอร์เกอร์เหรอ ไหน มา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  ต้นนะ อะ เอาหน้าไหนเหรออ๋อเอาหน้า เบอร์เกอร์หมูได้ไหม ต้นน้ำทำเบอร์เกอร์หมูต้นน้ำเอาเฟรนช์ฟรายฉันทำเฟรนช์ฟราย พี่ก้าแฮมเบอร์เกอร์ ฮะ เบอร์เกอร์หมูไงต้นน้ำทำเฟรนช์ฟรายพ่อหน่อย
นี่ไงพ่อ
อ่า ก้าวอะไรดิกาแฟมีกาแฟไหม เออใส่จานเสิร์ฟให้พ่อหน่อยใส่จาน อ้าว
เดี๋ยวหนูราดซอสก่อน ยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จเหรอ
พ่อซอสซอสมะเขือเทศหรือซอสชีส
เอามาผสมกันเลย
มีซอสมีซอสพริกด้วยนะ
เออเอามาดิ มามา
ใช่เหรอ
ใช่โอ้โหมีครับเชฟเชฟ โหต้นน้ำอันใหญ่มาก โอ้ต้นน้ำพอแล้วมั้งโอ้โหแล้วแล้วเสิร์ฟพ่อได้ไหมเนี่ย เสิร์ฟใส่จานยังไงอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเพิ่มของให้ นี่ของฟรีแถม ยังไม่เสร็จนะ
ได้กินยังเนี่ย
ยัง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 ใส่ชีส
เดี๋ยวเตรียมตังค์ก่อน
เอาหมูยอ
จ่ายต้องจ่ายตังค์
อ๋อเดี๋ยว
โอเคเอามา
แต่ไม่ต้องใช้เต็มก่อน
พ่อจะกินแล้วนะเอามาให้พ่อยัง
หนูมาแล้วจัง
เออเออใช่ใช่ใช่ช้างตัวใหญ่เลย มาแล้ว เด็ด อ่า
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท อ้าว
สามสิบเป็นสามสิบ
สามสิบ ครับ อันนี้สามสิบบาท
ขอบคุณครับ
แล้วแฮมเบอร์เกอร์ฉันล่ะ
แป๊บนึงนะคะเก็บเงินก่อน
ขอแฮมเบอร์เกอร์ฉันหน่อย เอาแฮมเบอร์เกอร์ใส่มือมาเลย เอา <laughs> แฮมเบอร์เกอร์
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ โอ้อันนี้ร้านอะไรเนี่ยร้านพิซซ่าของต้นน้ำหรอ อ๋อเอาหนึ่งถาดนะ แต่เลี้ยงให้พ่อหน่อยสิอ้าว ชิบ
นี่ไง
อ้าวแล้วใส่อะไรด้วยใส่ผัก อ่า
ค่ะ
พ่อเอาเอาแฮมเบอร์เอาแฮมด้วยนะ เอาแฮมให้พ่อด้วยนะ
นี่ไง แล้ว
ไหนเอาแฮมให้พ่อด้วยเนี่ยเปล่านี่แฮมเปล่า
ใส่แฮมไปด้วยเหรอ
ใช่ใส่แฮมด้วยเอากุ้งด้วยได้ไหม
เดี๋ยว
อ่า
นี่ไงแฮม
แฮม อ่านี่มีกุ้งด้วย ตัวหนึ่ง แล้วก็ ยังไงเอาไปเข้าเตาอบ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใส่เห็ด
ใส่เลยนะ
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดเหรอโอ้โห
ใส่ซอสมะเขือเทศด้วย
ซอสมะเขือเทศโอ้โห เอาไปเข้าเตาอบครับ เตาเข้าเตาอบก่อน อ๋ออ๋ออ๋อหกไหมเนี่ยเอาหกไหม อ๋อ
เสร็จแล้วค่ะ
มานี่ต้นกล้าต้นกล้านั่งรอเอา อ๋อมาเสิร์ฟเหรอโอเค ได้กินแล้วเหรอ โอ้เอาพี่ก้ากินพิซซ่าไหม
ไม่กินหนูเป็นคนขาย
ต้นน้ำท ทำมาให้อ่ะ
นี่กินเลยแถมเป็นไฟมาให้ด้วยนะ
โอ้นี่แฮมเบอร์เกอร์มา งาม ว้าวอันนี้อะไรเนี่ย
เป็นไฟ พ่อกินพิซซ่า
อ่าเฟรนช์ฟรายอ่าพิซซ่า
จะไม่เก็บก่อนนะพ่อจ่ายเงินมาเลย
อ่า
พ่อจ่ายเงินมา
ให้ไปแล้วยี่สิบบาท
สิบบาทสิบบาท
อ้าวสิบบาท
คือมันอะมันเป็นแบงค์อะแบงค์อะ
อ่าอันนี้คือร้านไอติมสองพี่น้องนะครับ โอ้โห ยังไงล่ะครับ ไหนมีรสอะไร ฮ่าฮ่าอาฮ่า โอ้ยต้องจัดเลี้ยงใหม่เนี่ยไอติมเอาเอาใส่เอาใส่เอาใส่ถ้วยด้วยนะ
อันนี้ไม่ใช่ไอติม
นั้นอ๋อนั้นไอติมแบบไหนอ่ะ นั้นเป็นเครื่องทำไอติมหรือเปล่า อันนี้ไอติมช็อกโกแลตชิพอร่อยมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรส อะไรเนี่ย รสมะนาว ส่วนนี้จะเป็นรส ชาเขียว อ้าวจอดจอดจอดอ้อยอ้อย ขับไปไหนแล้ว ไอต้นน้ำ โอ้ อันนี้คือ อะไรอ่ะ ขนมเหรอ ฮะพี่ก้า ขายอะไรกันแน่เนี่ยไอติมร้านนี้มีขนมด้วยใช่ไหม
นี่มีแบบนี้ด้วยนะ
อ๋อเครปเขาเรียกเครป เครปอะเครปรู้จักเครปไหม ใช่ โอเค โอ้โห อันนี้ก็คือร้าน เพชรเวิลด์ ร้านสัตวแพทย์หรอหรือว่าตัดขนสัตว์เอาคุณหมอ ตรวจรักษาหน่อยสิ ว่าไงบ้าง อ๋อตอนคุณหมอครับ คุณหมอครับคุณหมอครับดูให้หน่อยนี่รักษาตัวนี้ให้หน่อยมันไม่สบาย
นี่พ่อ
ฮะ ฉีดยาเลยโอ้ย โอ้มีกระต่ายด้วยนะมีตัวอะไรอีก
ฉีดยาตรงนี้
อ้าวฉีดยาตรงนี้ วัดไข้เปล่า อ๋อ มีอ๋อมีกระต่ายมีหมามีแมวไหม หวีขนให้มาหน่อย
เสร็จแล้วครับ
โอ้โห อ๋อไปได้กระต่าย กลับบ้านเราดีกว่าเด้อ
ชื่อว่า
ข้าวปั้น ใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บไว้
อ๋อ คุณหมอ คุณหมอตรวจยังไง
นี่ไงเสร็จแล้ว
ชึบ ไปแล้ว รถแท็กซี่ไปแล้ว บ๊ายบาย
kidzoona สวัสดีค่ะเรียนลูกค้ารายสองชั่วโมงทุกท่านโปรดตรวจสอบเวลาออกที่ใบเสร็จของท่าน หากเกินเวลาที่ระบุไว้ในใบเสร็จทางร้าน kidzoona ขออนุญาตคิดอัตราค่าบริการเพิ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย ต้นน้ำทำเป็นไหม เข้าไปทำฝั่งนู้นนี่ ทำไม่เป็นหรอ พอเพิ่งเห็นว่ามันเป็นแมว อ๋อ คุณหมอ ยังไงเอ่ย ตรวจยังไงเอ่ย ไม่จะตาย สองตัวนี้ไม่สบาย คุณหมอตรวจให้หน่อยครับ อ้าว พี่กาตัวใหญ่แล้วโอ้ยขาติด ออกมาเถอะ อันนั้นของเด็กลูกของน้อง อ๋อ ไปไหนครับ โอ้ บายบาย ติดแล้ว ต้นน้ำทำรูปอะไรครับ ฮะ มีอะไรบ้างเเนี่ยฮิปโปโป อันนั้นตัวอะไรเนี่ย วัวแล้วตอนนี้มันจะเป็นรูปอะไรเอ่ย เปิดดิว้าวรูปปูเหรอ ไหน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 
นี่เอาลูกบาดา
อ๋อ อ๋อเอาเอาเอาช้อนตักไหมเอาช้อนตักเยอะๆได้เสร็จไวๆ ใส่ให้เต็มเลย ต้องใส่ให้เต็มเลยนะ ต้นน้ำเอาปลาดาวไว้เลย
หนูจะเสร็จแล้วพ่อ
อ้าวคว่ำตรงไหน อ้าวต้นน้ำ ไม่ใช่อันนี้ของนี้ของหนูนี่ของหนูตรงนี้วางตรงนี้ต้นน้ำวางตรงนี้นี่วางตรงนี้นี่ต้นน้ำ ต้นน้ำครับ ไม่ใช่อันนี้ของหนูนี่อยู่นี่นี่ของหนูอยู่ตรงนี้ ทำใหม่ก็ได้ลูกทำใหม่ก็ได้ ว้าว